สวัสดีครับบอยนะครับนี่ผมจะ มาเราไม่ได้หายมาแบบสามสี่วันครับ เนี่ยผมเห็นเชื้อราเขียวครับ แล้วก็ปะการัง ปะการังมันคือมันคือปะการังแล้วก็เชื้อราเนี่ยนะครับนะครับ ครับนี่ครับปะการังมันปะการังมากนะครับ โคตรเหมือนปะการังเลย ปะการัง นี่ผม มันไม่ใช่เหมือนปะการัง ตัวนี้เหมือนเชื้อเชื้อเชื้อ เชื้อราเขียวเลยนะเราลองซูมนะครับ ครับเหมือน เชื้อเชื้อราเขียว เนี่ยครับ โหปะการังชัดๆผมว่า ว่าปะการังแน่ๆเลย ปะการังเปล่า ดูปะการังนะ เหมือนปะการังจริง มันเหมือนปะการังเลย ปะการังอะไรที่ไหนก็ไม่รู้ มามาถ่าย คลิปสั้นหรือคลิปคลิป ยาวเนี่ย โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าที่เป็น ครับ